สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่ริมถนนบางแวก ด้านหน้าวัดวิจิตรการนิมิตรหรือว่าวัดหนัง ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันเสาร์ที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงข้ามผมก็จะเป็นตลาดวัดหนัง คลิปนี้ผมจะพาเดินดูบรรยากาศของตลาดวัดหนัง ก็เป็นตลาดสไตล์ตลาดนัดชุมชนโดยเปิดขายนะครับทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์แล้วก็อาทิตย์ในเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสำหรับการเดินทางรถโดยสารนะครับก็มีสาย หกสิบแปด สาย ห้าศูนย์เก้า สาย แปดสิบ สาย หนึ่งแปดเก้า สาย เก้าสิบเอ็ด สาย หนึ่งเจ็ดห้า ให้มาลงใต้สถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สถานีจรัญสิบสามนะครับหลังจากนั้นก็ต่อมอเตอร์ไซค์ที่ปากซอยจรัญสิบสามมาลงด้านหน้าวัดหนังราคาอยู่ที่ สิบห้า บาท ถ้าเกิดมาด้วยรถไฟฟ้านะครับก็มาลงสถานีจรัญสิบสามได้เลยนะ ต่อมอเตอร์ไซค์นะครับหรือว่าตุ๊กๆส่วนรถสองแถวนะครับ ที่มีวิ่งผ่านนะ ก็เป็นสายหนึ่งสี่สามแปดนะครับเส้นทางจรัญบางแวกแยกทศกัณฐ์ สำหรับรถยนต์ส่วนตัวนะครับ ก็จอดใน วัดหนังได้นะ จะอยู่ตรงข้ามตลาดนะครับ มีค่าบำรุง ยี่สิบบาท ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ก็เข้าไปจอดในตลาดได้เลยนะครับ ตลาดวัดหนังก็ตั้งอยู่ตรงข้ามวัดวิจิตรการนิมิตรหรือว่าวัดหนัง ถนนบางแวกแขวงคูหาสวรรค์เขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร ก็เป็นตลาดนัดชุมชนมีทั้งแม่ค้าและลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการกันอย่างคึกคัก มีของกินของใช้มากมายราคาถูกๆมีอาหารปรุงสำเร็จอย่างเช่นเนื้อหมูเนื้อไก่ผักสดราคาถูกผลไม้ต่างๆขนมของหวานเครื่องดื่มปลาย่างปลาเผา แล้วก็ยังมีสินค้ามือสองนะครับมาวางจำหน่ายอย่างเช่นเสื้อผ้าเริ่มต้นแค่ ยี่สิบบาทกางเกงยีนเสื้อยีนรองเท้ามือสองราคาถูกๆคุณภาพดีก็มีให้เลือกเยอะ ตลาดก็แบ่งเป็นสองโซนนะครับด้านหน้าก็จะเป็นอาหารสดอาหารแห้งปรุงสำเร็จส่วนด้านท้าย ก็จะเป็นของใช้เสื้อผ้าแล้วก็สินค้ามือสอง ผมพาเดินดูในส่วนที่เป็นของกินก่อนนะครับ และในช่วงท้ายๆก็จะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูในส่วนที่เป็นของใช้แล้วก็เสื้อผ้า อันนี้ก็เป็นแหนมหมูยอนะครับสิบชิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบบาท อันนี้ก็เป็นขนมปังนะครับปังย้วย ตรงนี้มีแคบหมูนะครับแล้วก็มีปลาซิวนะ ปลาซิวสี่สิบนะครับถัดไปเป็นแคบหมู เห็นเขียนไว้นะครับถุงละสามสิบบาท แตงโมน่าทานนะครับชิ้นละยี่สิบห้าบาท มีอะโวคาโดเนี่ยนะครับอะโวคาโดแปดสิบบาท แล้วก็มีกระท้อนโลละหกสิบ อันนี้ก็เป็นแก้วมังกรนะครับโลละห้าสิบบาท ในถุงนี้ก็เป็นปลาดุกฟูนะครับ เขาขายถุงละห้าสิบห้าบาท นอกจากปลาดุกฟูแล้วแม่ค้าก็ยังขายกุ้ยช่ายด้วย ทอดแบบร้อนๆเลย ตัวนี้ก็ไม่ช่วยเจ้าของเลยนะครับนอนตายซะแล้ว ข้าวขายไม่แพงนะครับ สองถ้วยห้าบาทเท่านั้นนะ นะครับมีราคาบอกนะ ผมเดินมาเจอของชอบแล้วนะครับนั่นก็คือขนมครก
ครับ
ขายยังไงครับ
ยี่สิบห้าสามสิบครับพี่
เอาผมเอายี่สิบห้าบาท อันนี้แบบโบราณเลยป่ะฮะ
ครับโบราณ
เขามีแบบ ใส่ผักด้วยนะเขาเรียกต้นหอมนะ ก็ซื้อมาลองสักกล่องหนึ่งนะครับยี่สิบห้าบาท
ไม้สิบบาทเองเหรอ
จ้าสิบบาททุกไม้เลยค่ะ
เอาสักสองไม้นะพี่
เอาอะไรดีคะ
เอาเอาไอ้อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรฮอทดอก
ค่ะ
กับไอ้กลมๆนะพี่
นี่นะคะ
ไอ้สีขาวๆ
เต้าหู้ปลา
มันเป็นไรครับมันเป็นไร
เต้าหู้ปลาค่ะ
อ๋อ มีหมูไหมที่เป็นกลมๆอ่ะ
มีค่ะ
เอาเอาหมูเอาหมู
ของกินที่นี่มีเยอะนะครับแล้วก็มีหลากหลายนะมีหลายอย่างมากมายเลย เดี๋ยวผมเดินเลาะรอบนอกก่อนนะครับแล้วก็จะเดินเลาะช่วงกลางอีกครั้งหนึ่ง ร้านนี้ก็ชื่อร้านพงหัวหมูนะ ตรงนี้ก็ ปิดราคาไว้นะครับเท่าที่มองมองรู้สึกจะเนื้อหนังขีดละสามสิบบาท อันนี้ขาหมูนะครับ ขายถุงละหกสิบบาท อันนี้ก็เป็นนมสดทรงเครื่องนะครับ เอาน้ำแข็งมาวางเลยนะ วางบนโต๊ะเลยนะครับ ขายยี่สิบห้าบาท อันนี้ก็ขายขนมหวานนะ
ขายถูกมากเลย ทุกอย่างสิบบาทเหรอหมายถึงแบบนี้เหรอ อันนี้ก็สิบบาท
ใช่ค่ะนี่สิบบาทสิบบาท
เอาอันเนี้ยเอาอันนี้กับอันนี้
อย่างละนะค่ะ
อ่ะ
ยี่สิบบาท
เต็มไปหมด สิบบาท
มะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงก็ขายนะนะครับชุดละยี่สิบห้าบาท นี่ก็เป็นทาโกยากินะครับ กุ้งรู้สึกจะหมดแล้วนะ มีชีสนะครับก็ขายเป็นกล่องนะกล่องละสามสิบบาท นี่ก็เป็นร้านขนมนะครับขายเป็นแพ็คนะ แพ็คหนึ่งก็ยี่สิบบาทเท่านั้น ถ้าเราซื้อสามแพ็คนะครับ ก็ห้าสิบบาท ข้าวก็ราคาเท่ากันกับเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือสองถ้วยห้าบาท นี่ก็เป็นหมูเปรี้ยวหมูวุ้นเส้นไม้ละสิบสามบาท ตลาดก็จะแบ่งของกินนะครับเป็นรอบนอกชั้นหนึ่งนะแล้วก็ตรงกลางก็จะแบ่งเป็นซอยนะครับ ประมาณ สองสาม ซอย อันนี้ก็ขายปลานิลนะครับมีขนาดเล็ก สามสิบบาทแล้วก็ขนาดใหญ่ห้าสิบบาทกุ้งก็จานละยี่สิบบาท ปลาเป็นๆเลยนะครับปลานิล อันนี้ขายซูชิแล้วก็มีนี่แหละสายไหม นะครับมีราคาบอกนะ ชุดละสามสิบถ้าเราซื้อสองชุดก็ห้าสิบบาท นี่เป็นราคาผักนะครับกำใหญ่ยี่สิบกำเล็กสิบบาท มีหลายอย่างเลยนะครับมีปูมีปลา ขายจานละห้าสิบบาท
อันนี้เขาจะแพ็คมาเลย อันนี้อันนี้อันนี้บ้าบินค่ะ
นี่เขาแปะราคาชัดเจนเลยนะครับ
รวมได้รวมได้ค่ะอันนี้อันนี้รวมไม่ได้รวมได้แต่แต่ก็ข้างหน้า
ร้านนี้ขายไก่ทอดชิ้นละสิบบาท
ก่อนได้เลยจ้า
แม่ค้าถุงเท่าไหร่จ๊ะ
สี่สิบบาทค่ะ
เอาเอาปลาดุกถุงนึงจ้ะ
ค่ะ
มาเจอร้านข้าวแกงนะครับก็ใส่เป็นถุงนะ ร้านนี้เขาขายข้าวแกงถุงละสี่สิบบาทเดี๋ยวผม ซื้อสักถุงหนึ่งนะอยากกินปลาดุก
ตลาดนี่มีทุกวันป่ะ
มีอังคารพฤหัส
อังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์สี่วันอ๋อ วันอื่นก็คือไม่มีเลย
ไม่มี
เราเลิกกี่โมงครับ
ประมาณสาม
สามทุ่ม สามถึงสี่ทุ่ม
ค่ะ
นี่ก็เป็น ปลาเผานะครับมีหลายราคานะ เก้าสิบบาทนะครับตัวใหญ่ก็ร้อยยี่สิบ ปังปอน อันนี้ก๋วยเตี๋ยวนะครับขายห่อละยี่สิบบาท ร้านผักก็ขายกันใหญ่ๆนะครับเห็นมีสองสามเจ้า อันนี้ก็ขายเป็นจานพริกขี้หนู พริกขี้หนูสดนะครับสิบบาท อันนี้มองดูนะครับมี มักกะโรนีนะกล่องละสามสิบบาทนะครับ แล้วก็ตัดไป คือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะ กล่องละสามสิบห้าบาทนะครับ สามกล่องร้อยเดียว ก็เป็นส่วนของ อาหารการกินนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนที่เป็นเสื้อผ้านะ กางเกงรองเท้านะครับของใช้ ก็จะอยู่ในโซนที่ใกล้ๆกับจุดจอดรถมอเตอร์ไซค์ ก็เป็นสินค้ามือสองนะครับเป็นกางเกงเสื้อผ้า ขายเยอะเลยนะครับของมือสองเสื้อผ้านะครับราคาก็ไม่แพงนะเสื้อก็เริ่มต้นที่ราคายี่สิบบาท นะครับตัวนี้ก็ ยี่สิบบาทเลยนะทั้งร้านเลยครับตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็น กางเกงนะครับมีเสื้อด้วย นะครับกางเกงสี่สิบเสื้อตัวละยี่สิบห้าบาท ด้านบนนะครับรู้สึกจะเป็น กางเกงที่มียี่ห้อหน่อยนะผมมองดูแล้วมี รีวาย แล้วก็มีรีนะครับแรงเลอร์นะนะครับรู้สึกก็จะบอกไซส์ไว้นะไซส์สามสี่ ข้างบนจะราคาสูงหน่อยนะครับมีหกร้อยห้าสิบบาท ห้าร้อยบาทก็มีนะครับตรงนี้ก็ราคายี่สิบบาทสามตัวห้าสิบ ส่วนมากเสื้อนะครับจะอยู่ที่ราคายี่สิบ ยี่สิบห้าบาทนะ ก็เป็นเสื้อมือสองนะครับ อันนี้ก็เป็นกางเกงนะ กางเกงยีนนะครับหกสิบบาท นี่ครับกางเกงยีนนะ ฝั่งนี้ขายยี่สิบบาทยังมีเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อกั๊ก รู้สึกจะสี่สิบบาทนะครับ เป็นแบบเสื้อกั๊กนะ ถัดไปก็เป็นกระเป๋าสะพายนะครับ มาดูในส่วนที่เป็นรองเท้านะผมดูแล้วก็สภาพดีนะ ที่วางโชว์อยู่ตรงนี้นะครับก็ราคาอยู่ที่สองร้อยบาท นี่นะครับประมาณนี้นะสองร้อยบาท
แม่ค้าขายสองร้อยหมดเลยเหรอตรงนั้น
อันนั้นสองร้อยค่ะอันนี้ร้อยแปด
เหรอ
ก็เป็นในส่วนของของใช้นะครับ ก็พามาดูของกิน แล้วก็มาเป็นส่วนเสื้อผ้าของใช้นะครับในตลาดวัดหนังนะ ก็เป็นตลาดนัดนะครับที่มีในวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ คลิปนี้ผมเดินทางมาในวันเสาร์นะครับในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สำหรับท่านที่ต้องการเดินทางมานะครับ รายละเอียดเดี๋ยวผมจะ วางไว้ใต้คำอธิบายนะครับใต้คลิปนี้นะ การเดินทางก็ไม่ยุ่งยากนะครับ อยู่ในซอยจรัญซอยสิบสามนะ ข้างสะพานข้ามคลองบางกอกใหญ่ก็จะถึงวัดหนังเลยนะครับตลาดอยู่ตรงข้าม วัดหนัง เนี่ยผมมายืนอยู่หน้าตลาดนะครับฝั่งตรงข้ามก็เป็นวัดหนัง ก็ได้ของกินมานะครับ สามสี่ถุง ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณสำหรับท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง vnp มีเรื่องเล่า ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ